ผู้ใส่ตูดก็มานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็จะเป็นการวาดรูปวาดภาพนะครับ ก็มีสายฟ้ากับแสนคำนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงขั้นเวลานะครับ ก็ควานช้างก็จะมายืนอยู่ข้างหลัง ยืนกิน คนก็กินเอ็มร้อย อันนั้นนำโชคครับนำโชค นี่พาไปอาบน้ำก่อน อนาคตเบาหวานแน่นอนครับ ก็
ตอนน้ำ
เดินมา รอคิวอาบน้ำ แต่ว่าที่อาบน้ำก็จะมีหญ้าให้กินนะครับ
ลุง เป็นควายยกมือดู
เดินยุดหน้าทีหน่อย
ขวาขวาสูง
แล้วยกเฮ้ย
สูง
ขวายก ซ้ายยกมา
ไป เฮ้ย
เนี่ยอันนี้ซ้ายขวาซ้าย
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกเดินด้วย
สร้างกระเทยหัวโปก
อัตโนมัติ <laughs>
กระเทยหัวโปก
ตรงนี้เหมาะสำหรับถ่ายรูปนะครับ
เอาแสนคุณมา
ถ่ายพรีวิดดิ้ง
ใครสนใจพี่ไปติ้งมาได้นะคะคุณเช็คได้เลยค่ะคุณพ่อค่ะ คุณพ่อ
ครับ
เอาไปอาบบ่ได้ตี
อาบได้ครับต้องเดินอ้อมทางนี้ครับต้องอาบครับไม่อาบไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจวด นี่ก็มีแขกมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันปะ
โอเค
เราไปรีวิวถ่ายรูปกัน
จะไปไหนครับ
มารออาบน้ำไง
รออาบน้ำ
พี่ต้องทำอาบอยู่ ใน action ยังไง action รอบนสูงยิ้ม
ยิ้มยิ้มรอยังไง
ใน action รอยังไง รอยังไงรอ
เดี๋ยวให้ดูมุมนะครับเผื่อมี FC อยากมาถ่ายรูป
ยังไงยิ้มสวยๆ
โอ้โห
ไม่รอเลยครับ
ไม่รอเลยครับขนายหัก
โอ้โหคุณพ่อ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ครับ
ไม่ขัดงานเลยนะอ่อนงาน
ไปแล้วครับ
เห็นผู้สาวไม่ได้เลยครับมา
<laughs> เห็นผู้สาวไม่ได้เลยจะไปอย่างเดียวเลยอะ <laughs>
ทำไมมันคือพอมันเนาะ เห็นผู้สาวไม่ได้เลยห้าวดองดอง
หาวดองดอง <laughs> หาวดองดองครับ โอ้
เป็นยังอีกวะโอ้อะไรเครียดี
เอาเนี่ยได้อ ก <laughs> ขาอ่อน
เครียด
มานี่ก่อนดูขนาย ดูขนายพังๆก่อนไป
เอามา
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอ้ยเอ้ย จักเล่นอะไรไม่รู้ครับ แสนคูณเสียงรอ เสียงรอหน่อย เสียงรอหน่อยลูกเสียงรอไงเสียงรอขอฟังเสียงรอนะครับ เสียงรอหน่อย
No ไม่โนดิลูก
เสียงรอ เสียงรอมีไหม
คุ ณเสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยเร็วโอ้คุณเร็วคุณเร็วเสียงหน่อยเร็วเสียงเร็วเสียงเสียงเสียงเร็ว
<laughs> เสียงรอเสียงรอก่อน เฉยครับไม่มีอารมณ์ครับ
เสียง
ไม่มีอารมณ์ครับ
เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยเสียงหน่อยเฮ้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 ย
กินเฉยอะ
เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยฉันชอบจกปาก
ตะขอเนี่ยมาทำไมครับเนี่ย
เอามาขาย
เอามาขายนึกว่ามา
ไม่ได้เราไม่ต้องใช้เรากระดิกนิ้วปุ๊บเขารู้เรื่องเลย
คุมแสนคูณ แสนคูณ แสนคูณกระดิกนิ้วแบบนี้เลยครับเดี๋ยวมา
เนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วถือมาทำไมครับ
อย่างว่าเอามาขาย
เอามาขาย
โควิด
<laughs> แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับผม เราเอามาป้องกัน แสนคูณ ป้องกันแสนคูณนะครับ
คุณ
ถ้าเราอยู่บ้านเราจะไม่ใช้เลยตะขอ แต่ว่าถ้ามาหานักท่องเที่ยวหรือว่า
ไปยืมช่วยหน่อย
มาหานักท่องเที่ยวหรือว่าไปที่ไหนที่แบบว่าเป็นงานเป็นอะไรเราจะพกไปตลอดนะครับ เพราะว่าป้องกันความผิดพลาดนะครับ
ตามลง
เพราะเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ
ตามลง ตามลงตามลงยังไง
ก็ เพื่อความปลอดภัยของแขกและ FC ทุกท่านนะครับ ที่เห็นถือตะขอไม่ใช่เอามาตีเอามา <laughs> ไม่ใช่เอามาตีแสนคูณนะครับ
นะ ตามลง
ผมไม่ใช่ว่าจับอยู่ดีๆไปตีไม่ใช่นะครับ
ตามลง ตามลง
เพราะมี FC ถามเข้ามาอีก
ตามลง
ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ โอ้ยน้ำหนักเกิน เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ตามลงมา
กลุ่มหัวลงลูก
ตามลง
น้ำหนักเกินแล้วนั่น
เอา
จับดีๆยกได้ไหมครับพี่
ยก
FC คิดว่ายกได้ไหม
<laughs> ยกไม่ได้
ยกไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมนี่นั่งแบบพลิ้วเลยอะ
ไปเราไปกินยาตรงนู้นรำคาญแสนคูณหน่อย
ไป โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยไปกินหญ้าก่อนนะครับ
อ่ะโชว์ท่างัดหน่อยเร็ว งัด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  เอวดีป่ะพี่น้องเอวดีป่ะครับ
โอ้ skill ใส่ตูดก็มานะครับ เฮ้ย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 
โยกไป สายไป สายไป
เฮ้ย
จัดเต็มให้เลยครับวันนี้
skill มาเต็มครับ
แน่นอนครับน่ารักวันนี้เราต้อนรับทุกท่านทุกวันไม่มีวันหยุด
เฮ้ยใส่ตูดด้วย <laughs>
ทองคำนี่จัดใส่กันเต็มที่เลย
ไม่เข้าใจครับ
ไม่หลุดกิ่งมันไม่อยู่นะครับตกจากหลังช้างได้ง่ายเหมือนกันนะ
แต่คุณงัดอีกสักรอบหน่อย
ได้ดูท่างัดยกที่สอง Let's go let's go let's go งัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดงัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดงัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัด
เฮ้ยเฮ้ยย่อเกินไปแล้ว ย่อเกินไปแล้ว
เมื่อยเลยพี่น้องเมื่อยแล้วสติแล้วก็เอาสู้ๆนะครับปรบมือนะครับเป็นกำลังใจกับช้างครับผม โอ้ยเป็นมวย ให้ช้างได้พักเบรกนะครับช่วงที่สองพักเบรกให้หน่อยสักแป๊บหนึ่งนะรางวัลน้ำใจท่านใดที่ถือไว้แล้วยังไม่ได้ยิ้มให้นะครับตอนนี้ก็เชิญได้เลยนะครับโอกาสดีๆนานๆได้มามีส่วนในการช่วยเหลือช้างนะครับวันนี้มาด้วยนะครับแสนรู้ความน่ารักของช้างก็แล้วก็รางวัลน้ำใจก็มอบให้กับช้างได้เลยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละทุกเวลาเพื่อมาเยี่ยมเยียนนะฮะขอบคุณท่านใดท่านที่ซื้อเวลาของช้างด้วยนะครับผมจากร้อยเอ็ดแล้วก็จากนนทบุรีนะฮะ
นี่ครับช้าง10 บาท
โมเมครับ ชุด ยังไม่ได้อ่ะครั้งที่สองเอาใหม่ชุด ยังไม่เข้าครับ
สองก็ไม่ได้ ต่อไปเป็นน้องนำโชคนะครับ น้องนำโชค อันนี้ก็อ้วนเกินนะครับ <laughs> อนาคตเบาหวานแน่นอนครับ
ต่อไปนะครับน้องนำโชค
อ้าว
ใจลมๆใจเย็นๆครับนำโชคครับ
เอา
เน้นๆแม่นๆนะครับนำโช
เย็นหลับ อ้าวเครื่องรวนครับ
ค แม่นๆหน่อยแม่นๆหน่อยเดี๋ยวให้ผมให้จังหวะสักนิดหนึ่งโอเค
เฮ้ย
ได้จังหวะเลย
เฮ้ย
หยอดลงเลยลูกชุดเลยลูกชุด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 อ้าวก็ไปทั้งบุญ
เฮ้ย โยนทิ้งเลย
ครับแสนคำแสนคูณถุงเงินถุงคำถุงทอง
รัชตะ
อย่างเช่นนี้ก็ถุงเงิน
อ้าวทำอะไรรัชตะ
ชุดครับถุงเงินเอาคือปล่อยลูกบาทลงเอาไม้ครับลูก ยางไป ยางไปแล้วยางไปแล้วยางไปยังมั่นใจครับพี่น้อง ถุงเงินใจเย็นๆลูกเอาให้ชัวร์ๆได้บ่ครับผม โอเคแหละเนาะ บ่พลาดเลยครับต่อไปครับแสนคูณ เบิ่งว่าแสนคูณแสนคำคำคูณคำแก้ว
ผมเชื่อว่ายกสองขาไม่
คำขวด
ได้แน่นอนครับน้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน
ต่อไปก็ลงบวิด
โอ้โหได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย
มา
เฮ้ย
เห็นหน้าแล้วมัน้รู้สึกได้นะมันสัมผัสได้
โอ ยเกือบไปแล้วลูก
ในเหมือน